ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าบุญกุศลที่เราได้เคยทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเลี้ยงดูพ่อแม่มาตลอดชีวิต การบริจาคทรัพย์สินเพื่อเด็กด้อยโอกาส แต่ทำไมเราถึงไม่ไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จสักที และวันนี้นะคะ ด้านหลังของบุปผานะคะ บุปผาอยู่ที่วัดมรุกขนครนะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มีประวัติความเป็นมาเยอะแยะมากมาย วันนี้บุปผาจะพาทุกท่านนะคะ มาเชื่อมบุญกุศลที่เคยได้ทำตามบุปผามาเลยนะคะ บุปผาจะพาไปลุยด้านในเลยค่ะ สำหรับทริปนี้บุปผาขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแช่โซ วันละ 1 เม็ดก่อนนอน ช่วยดีท็อกซ์ขับสารพิษทำให้บุปผามั่นใจกล้าลุยทุกทริป ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแช่โซ
คือต้นไม้ต้นนี้สมัยแต่ก่อนนะคะ มันเป็นทางโค้ง แล้วก็อุบัติเหตุเยอะตรงสะพานนี้ เยอะมาก ปรากฏว่าพอเราจะสร้างวัด สร้างถนน คือขยายถนนใหม่ เพราะมันทางโค้งเลยจะตัดต้นไม้ต้นนี้ออก เพื่อจะขยายถนนออกมันจะไม่ได้โค้ง ปรากฏเขาตัดได้ไม่ถึงยังไม่เสร็จตื่นเช้ามาตัดต่อเรื่อยต่อเต็มเหมือนเดิม ต้นไม้ต้นนี้อ่ะ เต็มเหมือนเดิมเลยจนไม่มีใครกล้าแตะต้อง ปรากฏมีคนหนึ่งก็อยากลองดีก็ไอ้เลื่อยไปถากดูมันออกมาเป็นเลือดอย่างเงี้ยเขาเลยไม่กล้าก็ทิ้งไว้งั้นจนท่านหลวงปู่คำพันธ์ท่านมายืนเพ่งอยู่นี่ท่านถึงรู้ว่าในนั้นมีเทพอยู่3 องค์ ให้สร้างองค์พญานาคขึ้น ท่านบอกว่าอย่างนี้ปรากฏท่านสร้างขึ้นแล้ว ท่านเลยสร้างองค์พญานาคขึ้นมาสร้างเสร็จแล้วก็ไปเข้าฝันคนกรุงเทพอีกแหละไม่ได้เข้าฝันคนบ้านเรานะ
ค่ะ
ว่าไปมาลำบากไม่มีน้ำเขาหาวัดในฝันเขาเป็นปีอยู่นี่มาเจอ
อ๋อ
เพราะเขาอยู่กรุงเทพรู้สึกว่าทำงานแบงค์เลยนี่แหละ พอเขามาเขาสร้างบ่อน้ำเสร็จ มันก็อยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าพญานาคต้องอยู่กับน้ำ
ค่ะ
แล้วหลวงปู่ท่านบอกว่านั่นคือทางลงที่เห็นไหม
ทางลง
เดี๋ยวไปจะไหว้เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนั่นแหละ
ค่ะ
ที่เป็นบันไดพญานาคนั่นแหละคือทางลงของปู่พญานาค
อ๋อ
ทางลงที่มาถ่ายทำละครนาคีตรงนั้นเพิงนาคาก็มาเก็บภาพตรงนั้น
อ๋อ
อ้ำอธิชาติมาก็จะมาอยู่อ้ำนัดมาเรียมาตรงนั้น ลงไปที่ทางลงของปู่พญานาคค่ะ ตรงนี้แหละคือทางลงของท่าน
เป็นทางลงนะคะ
ท่านจะลงไปนี้แล้วท่านจะไหลลงน้ำโขง ท่านจะไปทางลงน้ำโขงทางขวามือนู่นออกลงน้ำโขงไปเลย
ป่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เคยทราบข่าวว่ามีคนมาลูบตัวท่าน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วมี
นักเรียนค่ะนักเรียนค่ะ
ในขณะที่ทีมงานกำลังถ่ายทำอยู่
เป็นนักเรียนมาลูบตัวท่าน
เป็นนักเรียนที่จะมาอบรม
อยู่ๆไม้ก็ลอยอยู่ในกลางอากาศ
นั้นมาก่อนเวลา
ทำให้เกิดความฉงนสงสัยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาก่อนเวลาลงทะเบียนก็เลยมา survey ปรากฏเขาก็ลงมาของเขาคนเดียวตรงนี้แหละ ปรากฏว่าเขาก็ลูบไปลงไปปรากฏ
อืม
เนื้อตัวองค์พญานาคอ่อนเหมือนเนื้อคน
โอ้โฮ
เขาเลยหยิกลง พอหยิกคนแล้ว อาการของเขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วขึ้นไปก็เป็นแปลกๆซึ่งเราไม่รู้นะว่าเขาไม่สบายแล้วไปโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
แต่ไปโรงพยาบาลเขาเอ็กซเรย์อะไรแล้วว่าไม่มีโรค ไม่มีอะไร
อืม
พอกลับเข้าวัดเราก็ตัวเปียกอีกเราว่าอ้าวทำไมเนาะยังไม่อบรมก็ทำไมอ่อนแออย่างเงี้ยจะเอาแรงไหนมาอบ
ค่ะ
ปรากฏยายที่เขาทำกับข้าวเขาเห็นแล้วเขาว่าโอ๊ยสงสัยทำอะไรไม่ถูก
อืม
ยายเลย ยายก็เลยไปแต่งขันห้า
ระวังค่ะแม่ ค่ะ
แต่งขันห้าขอขมาเด็กนี่ก็กลับมาปกติ
โอ้
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังคือเขาเล่าเขาก็บอกว่าเขารู้อยู่นะที่เราพูดเลยแต่เขาไม่สามารถโต้ตอบกับเราได้
เด็กคนนั้นน่ะเหรอคะ
ค่ะก็เลยเล่าให้ฟังอย่างนี้
อืมก็เชื่อกันว่าตรงนี้เป็นทางลงขององค์ปู่พญานาค
ค่ะเป็นทางลงปู่พญานาค
และจุดนี้นะคะบุปผาขอแนะนำนะคะว่าทุกคนห้ามพลาดนะคะ เป็นจุดที่เรานะคะจะมาเบิกบุญนะคะ ที่เราได้เคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติ เพื่อให้บุญได้เชื่อมโยงกับปัจจุบันนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ ห้ามพลาดจุดนี้นะคะ จุดนี้เป็นไฮไลท์มากที่วัดลุกขนครนะคะ ตามบุปผามาเลยค่ะ บุปผาพาลุย